สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้ตอนเช้าๆนะครับเด้อ พากันไปยามกุ้ง ใส่ไว้มื้อวานสามสี่หลัง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ลองเบิ่งนะครับ ใส่ตุ้มกุ้ง ตอนนี้แชมป์อยู่ข้างหน้าครับ กำลังไป สิหมานบ่ สิคือบ่ เซียนกุ้ง <laughs> หม่องบวกควายนอนนี่ละ หม่องหนองควายนอนนี่ละ เห็นมันเป็นยุบยุบยับยับ ก็เลยลองเบิ่ง <laughs> นี่ครับ ตอนเช้า น้ำหมอกลง หมอกลงหลายเลยตอนเช้า นี่แหละครับ หนองที่ควายมันลง มานอนตรงนี้แหละ ทางเขาลง กินหญ้ามากอะ สวยๆมากอะ มานอนหม่องนี้ละ ทางเขาลง อยู่ นกเขาอยู่ในบุงกะกู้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 อยู่ครับ มีแต่เสียงดีๆ นกเขาใหญ่ สองกุกก็มี เอาตัวนี้ก่อนลูก ถอดกางเกงได้บ่ เออ บ่ต้องถอดหรอวะ
ได้ ย่างเปียก
ใช่ ไปใส่เนี่ย
เอาไว้แล้วเหรอ
นี่ครับ เป็นหมอก เหยียบหมอก บ่มีดอกแม่คะนิง แม่คะนึงนี่ แต่มีแต่หมอก <laughs> เปียกหมด ค่อยๆลงลูก อ่ะ มีบ่
ได้อยู่
หืม
มีบ่หลาย ตัก
ใส่
วันนี้บ่หลาย แต่ตัวใหญ่อยู่ แม่นแมงมุมเหรอ หลักนี่โอ้ยมีอยู่ หลักนี่ได้ว่าหลาย ตัวโตใหญ่อยู่ เหงื่อสิหมดนี่ฮะเหงื่อเบิ่งเหงื่อครับ ผมบอกว่า
เดี๋ยวค่อยมาเติมเหงื่ออีกช่วงสิกลับ อ่ะมา
ต้องไปบัก
บ่ต้องเอาเลิกลูกบ่ต้องวักเลิกวักข้างๆเลยไหมเออกุ้งมันมาเพียฟัง มันอยู่ข้างฟังนี่แหละ
บ่ ขนาด
เอาเกลือไว้พ่อ
ขนาดอีกลักนึงอ่ะ อ่ะจำลงไปเมื่อวานลักที่สาม
เอาโยนไปก่อน หืม พากันจ่องหน่อยแต่กี้คืออะไรแต่ โอ้ยโยนก็โยนไปทั่วเนาะเกือบก็ได้ <coughs> อ่ะ อันที่สอง ค่อยๆลงมันเหมือน นี่แหละครับน้องที่
โอ้นี่ได้หลาย
ฮะ
ได้หลาย
แต่เด้งๆเด้งเลยวะ
แม่น
โอ้ ไหนๆให้พ่อเบิ่งก่อน
ครับ
โอ้ อ่ะ โอ้ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่
กุ้งตัวใหญ่งามเลยดี
นี่เงี้ยหมด
ขอลงให้หมดหรอกเออน้ำขอน้ำปากก่อน เอาเงี้ยไปน้ำนั่น ถุงเงี้ย
หมดแล้วอันนี้เงี้ยหมดเลย เงือดปาก
โอ้ได้หลายอยู่นี่ อ่ะไป เอาไว้ข้างๆนี่ก็ได้ลูก มันบ่ลงได้ลงเลิกหรอก
ครับ
มันมาหากินแล้วเลาะ ข้างฝั่งนี่แหละไม่ได้ไปเลิกระดับกุ้ง
ต้องอันนี้
ลงไปอีกน้อย เออนั่นแหละ เออนั่นแหละ เออ เฮ้ยมันตั้งบ่เออปล่อยมันตั้งพอแล้ว
มันมีเงี้ยนี่
เออ
มันมีเขาวะ
คั่วเข่าก็ได้คั่วเข่ากับ น้ำปลาแดก คั่วเข่ากับน้ำปลาแดกแล้วก็ ใส่ถุงก็จบแล้ว เสือกกินก็มากุ้ง
หลังที่สามนะครับ
หลังที่สามครับ
ตอนนี้บ่ปานใดดอก
โอ้ มีอยู่ บ่ปานใดจั่งใด ได้อีกตัวนี้
ได้บ่
เออ
แล้วปลาขาวใส่
<laughs>
เดี๋ยวหลังสุดท้ายเมื่อวานบ่ได้ยาม
มันน้ำเลิกบ่
พอก็สิลงไปแต่ว่าแม่บอกพอแล้ว พอแล้ว เดี๋ยวขึ้นมา
โอ้ ปลาหลายเลยนะ เนี่ยครับ ปลาก็ประมาณนี้แหละครับ
นี่ก็เงียบหมดทุกคน
โอ้ อยู่ในบุง อันนี้เป็นหนองข้างบุง หนองในบุงก็มีอีกนี่ครับเด้อ มีหลายหนอง หนองเอาเจาะแอะแจ๊ะ เลิกแน่บ่เลิกแน่ นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า ขี้ตะเว็นกำลังขึ้น เอิ้นคือกันบ่ฮู้เนาะ บ่ฮู้ว่าเอิ้นคือกันบ่บุ ขี้ตะเว็น <laughs> แสงอาทิตย์แหละครับ เอิ้นขี้ตะเว็น <laughs> กำลังขึ้น นกเขาก็ขันจากๆ อยู่ ไป หลังที่สี่ครับ พู้นนะครับ นกเขา พู้น พู้น นกเขา พู้น อยู่นี่สองโต พี่ ทางพี่ตัวหนึ่ง พู้นนะครับ มาต่อเอาก็คงสิได้อยู่ คิดว่ามันนกเขาป่า แต่ก็บ่แน่ดอกว่า อยู่เดียวกับฝีมือ ไป ไป ลงไป ลงไป
บ่ปลา
ปลาว่าเอาบ่
บ่
เลิกจะได้ขึ้น
เอาก็ได้ไปปล่อยให้มันดีกว่า
ไม่บ่เอาดอกปลา
เมื่อกี้บอกไง
ฮะ มีฮูปลาไหลบ่เนี่ย เพราะว่านั่นจะมีปลาไหลอีก เออ ตะกี้ว่ามีปลาไหลเห็นบ่ แต่ตะกี้เห็นปลาไหลบ่นั่น
โอ้ คือลมเลย
เออ ลงไปโลด บ่เลิกดอก บ่เลิกดอก ค่อยๆ ลงไป
มันลม
อ๋อ
พุ้นน่ะ สิเพียงเขาเหรอ
เออ
ดินตื้นๆ แล้วมันเป็นดินจังซี่ไหม
เออ มันดินลม เออ ก็ค้างเก่งขึ้น
บอกว่าทันแล้วอะ
เก่งคือว่าทัน
วันนี้ได้ปลา
แต่มีกุ้งบ่
นี่
ถ้าปลาบ่เอา ตัวน้อยๆเอาไปกินหยัง
จะมากกว่า
ฮะ
หลายกว่า
ปลาหลายก็ แม่ว่าเอามาบดโลดแม่ว่ามันแม่ได้เลือกเอง
หยิบลม
ใส่โอ้
หลายกันจ้ะ
เออก็มีอยู่ กุ้งมันกุ้งหยังกุ้งแม่น้ำมันก็ตัวใหญ่แต่
พอนะพอแต่ว่าตัวนี้ใส่หน่อย มีกล้ามกุ้งแม่น้ำแต่ว่าสีมันบ่เป็นเพียงกุ้งแม่น้ำ มันกุ้งแบบมีกล้ามไหมพ่อ
อืม เอาแต่กี่วันพักขั้นจ่องใหม่เลย ต้นน้อยกำลังเกิด เอาไปตายเบิด มันคนละดินบ่
น้ำคลอรีน
อะไรถึงน้ำประปาก็ได้ น้ำคลอรีน ตายหมด ว่ามัน พอนึกว่ามันสิงอกขึ้นมาใหม่บ่งอกวันนี้งง โอ้นกเขาใหญ่เสียงใหญ่เสียงกลาง เสียงน้อยมีหมด พุ่น นี่เอาอันนั้นนำเนี่ย
เนี่ยเป็นไข่
เขา
เขา
เออเขา
อ้าวสองอื่นเห็นว่ามันนี่บ่คือ
หืม
นี่บ่คือ
ก็เอาไปไว้นำหมู่เพราะว่าผีมาทางนี่
บ่คือมันเป็นแบบ
พี่เอามาไว้พี่ พี่มาไว้พี่ใกล้ๆหมู่พี่ อยู่ พี่มาไว้ใกล้ๆหมู่พี่ลูก นี่หม่องนี้ก็ได้นี่ นี่หม่องมุมๆนี่ก็ได้ เอาตรงนี้เลย เอาตรงนี้ก็ได้ลูกเนี่ย จับไปไว้นี่ พี่หันหน้ามาทางนี้ไหม แจมเอ้ย หันหน้ามา เออ นั่นแหละ มันสิบ่ล่มบ่ ปักลงอีกนะ
ฮะ
ปักดินลงอีก โอเค <laughs> ก็ลงต่ำเลย โอเค โอเค ไปกลับ ไปกลับ ถุงเงิน เออ ถุงเงิน ถุงทอง น้ำเพชร ดอกอ้อ ถุงทอง กำไล แม่กำไล เออ ไป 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 ฮ้องให้ยัง แก๊งนี้ โอ้ ชบา กล้วยหอม โชค โชค หง เหมย แม่กวง มา มานี่มา จักเดือนแล้ว ท้องจักเดือนแล้ว เหมย กวาง ดอกคูณ กล้วยหอม มา ชบา มานี่มา ชบา มานี่มา เออ ชบา ชบา เออ ชบา เหมย แม่กวาง ไป สามตัว ครอบครัวต้วน <laughs> นี่ครอบครัวเดียวกัน อันนี้ก็ครอบครัวเดียวกัน แม่ดอกคูณ ดอกอ้อ กล้วยหอม อันนี้ครอบครัวเดียวกัน อันนี้แม่หง น้องหยก ครอบครัวเดียวกัน มา หยกมา มานี่มา หยกเร็ว มานี่มา หยก มานี่มา มา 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 เขา เขาแก้ว เขาแก้ว เขาคำ โอ้ย ชบา <laughs> สูงเท่าไหร่แล้วนี่ บ่ได้วัดเบิ่งบ่นี่ ฮะ จักเดือนจักปีแล้ว ตากปลาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ แต่เช้า ปลาซี่ แซมกับตาไปหามาเมื่อคืนนี่ ช่วงประมาณทุ่มหนึ่ง